สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง Tuinui Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมากินเห็ดกันนะคะ มีเห็ดเข็มทองแล้วก็มีเห็ดเข็มทองพันเบคอนนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย วันนี้เป็นเห็ดเข็มทองใส่ซอสหม่าล่านะคะ เผ็ดได้ใจมาก นี่ เดี๋ยวเราจะให้ พี่นนท์มากินด้วยนะคะ มาเลยค่ะพี่นนท์ มากินเลยค่ะ วันนี้มีคนมาช่วยกิน เผ็ดมากเลยนะคะ เป็นซอสหม่าล่าสำเร็จรูปนะคะ หาซื้อได้ที่แมคโครนะคะ แมคโครมีขาย เผ็ดไหมคะพี่นนท์ เผ็ดแอนชา เผ็ดแล้วชาลิ้นนะคะ อืม
เผ็ดว่ะ
จะหมดไหมคะ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเผ็ดขนาดนี้นะคะ ตอนแรกกะจะผสมแล้วผสมกับน้ำแบบ แต่ก็ลองกินดูก่อนนะคะ เผ็ดมาก เผ็ดแล้วค่ะ เผ็ดมาก เผ็ดแล้วอร่อย เห็ดอันนี้เฟิร์นจำชื่อไม่ได้นะคะ ว่าเป็นเห็ดอะไร มันเป็นแบบใหญ่ๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ แต่อร่อยอ่ะ ขอน้ำหน่อยค่ะ
เผ็ดน่าดูเลย
เผ็ดมาก
หูแดงแล้วเนี่ย น้ำจะล้น
คาดว่าจะกินหมดไหมคะพี่นนท์
น่าจะหมด
ยังหมดอยู่อีกเหรอคะ อืม ทั้งเผ็ดแล้วก็แบบ มันชานะคะมันไม่ได้เผ็ดเฉยๆใช่ไหมมันชาหมดเลย เผ็ดมาก <coughs> เผ็ด ใครอยากหาซื้อก็แมคโครนะคะมันจะมีแบบ มีแบบผงสำเร็จรูปแล้วก็ อันนี้จะเป็นตัวซอสสำเร็จรูปนะคะที่แมคโครมีขาย เผ็ดมาก ตอนแรกใส่ซอสแค่นิดเดียวนะคะแต่อันนี้ใส่เพิ่มคือแบบว่า เหมือนจะไม่เผ็ดไง แต่คือแบบเผ็ดมาก เผ็ดไหมคะ
เผ็ดมากๆเลย จะหมดไหมเนี่ย เผ็ดจังเลย
เผ็ดมาก ดูปากทาลิปว่าแดงแล้วนะคะ กินหม่าล่าเข้าไปแดงยิ่งไปใหญ่เลย
โอ้
เผ็ดมากปกติพี่นนท์เป็นคนกินเผ็ดนะคะโหมาเจอแบบ ทั้งเผ็ดทั้งชาโหสุดยอดเลย ก็อย่าลืมนะคะใครอยากหาซื้อนะคะไปซื้อได้ที่แมคโครนะคะแบบสำเร็จรูปเลยสามารถเทแล้วก็ทานได้เลยนะคะ ก็วันนี้ต้องยอมแพ้ใช่ไหมคะ <laughs> ยอมแพ้นะคะแบบโหเผ็ดมากดูปากแดงเลย ก็ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe ให้ช่อง Tuinui Channel ด้วยนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย